ปึ้งนี่ปึ้งมังคีเอมน่ารักโอ้อันนี้คือมาจากขยะหมดเลย
ใช่ นี่มาจากรีไซเคิลหมดเลยค่ะ
ว้ายมึงกินกันเก่งนะนี่โยนทิ้งกันมั่วซั่วเลย สีแม่งมันเป็นแบบสีดีอ่ะคือการที่เวลาเรานั่งทำอะไรแบบเนี้ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนใจเย็นเราจะดูเป็นคนดีขึ้นมาทันทีคุณพินนั่งเฉยๆยังดูเป็นผู้ดีกว่ากูอีกกูเหมือนแรงงานอะตอนนี้ <laughs> สวัสดีค่ะมันต้องสวัสดีอยู่แล้วนะจ๊ะเธอวันนี้อยากจะมาพูดอะไรที่มันดูเป็นสาระนิดนึงถามคำเดียวนะเมื่อกี้แค่อะไรนะจอดรถอยู่ตรงลานจอดรถเดินมาร้านกาแฟเนี่ยกูมีขยะติดมือแล้วช่วงเวลาไม่ถึงสิบนาทีแล้ววันวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องมีขยะอยู่ที่ตัวที่แบบไม่โยนทิ้งอ่ะกี่ชิ้นแล้วจะบอกว่าพลาสติกเนี่ยขยะเนี่ยเอาไปไหนต่อ
ลอยกระทงไหมลงทะเลหรือฝาก homeless
หรืออะไรใช่ไหมจะบอกว่านี่แหละแท้จริงแล้วมันคือสาเหตุอะไรรู้ป่ะมันคือสาเหตุที่ทำให้โลกเราร้อนขึ้นคือจะบอกว่า
เอมเนี่ยนะมาพูดเรื่องโลกร้อน
เราเอามาคุยกันแบบเพื่อนกันเลยมึงรู้ไหมว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยขยะที่เราได้มาเนี่ยมันไม่ได้ไปรีไซเคิลเลยนะมันทำให้โลกเราร้อนเนี่ยปีที่ผ่านมาสองห้าหกเจ็ดเนี่ยร้อนขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาแล้วมันไม่ได้เพิ่งจะร้อนไงมันร้อนมานานแล้วตอนนี้มันไปกี่องศาแล้วเข้าใจป่ะตอนนี้อากาศแบบ
สามสิบเจ็ดแล้วอะสามสิบแปดแล้วบางวันบางวันเกือบสี่สิบอย่างเงี้ย
ปัญหา climate change เนี่ยมันเกิดที่ตัวเราจริงๆเธอมันคือปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการสะสมก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศนะจ๊ะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากอะไรรู้ไหมกิจกรรมของมนุษย์เราเนี่ยแหละรวมถึงการจัดการขยะพลาสติกที่ไม่มีประสิทธิภาพด้วยนะจะบอกว่ารู้ป่ะว่าพลาสติกกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ผลิตขึ้นมาจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยซึ่งกระบวนการการผลิตก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาทำให้โลกเนี่ยร้อนขึ้นไปอีกนะเยมมั่วเป้าอ่านมาหรือเปล่าไปดูไหมไปอยู่กับคนที่เขารู้จริงๆว่าโลกเราตอนนี้มันพัฒนาไปทางไหนแล้วไปดูมันร้อนจริงร้อนปลอมแล้วขยะเนี้ยจะเอาไปไหนจะเอาไปไว้ไหนตามมานี่เธอฉันมาเจอตัวจริงแล้วเขาชื่อว่าคุณพินนะคะเจ้าของร้านเมียเรนแครปนะคะหรือเรียกง่ายๆว่านารีขี่ปูเลยซึ่งทำให้แบบท้องทะเลเราเขาเป็นคนแบบ upcycling ขยะของเราขึ้นมานี่ค่ะคุณพินสวัสดีค่ะอ่ะยังไงแม่ทำไมถึงเริ่มทำที่จะแบบว่าเปลี่ยนจากขยะให้มันเป็นมูลค่าเพิ่ม
จริงๆ เริ่มจากการที่เราไปเที่ยวทะเลเนี่ยแหละค่ะ เราก็เห็นเอ้ยขยะในทะเลมันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องแบบใช้พวกครีมกันแดด เราก็เลยแบบเริ่มทำจากครีมกันแดดรักโลกขึ้นมาก่อน
อ๋อ
พอเราทำครีมกันแดดปุ๊บเราก็เฮ้ยครีมกันแดดมันต้องทาวันละหลายๆรอบ อยากให้คนสามารถพกไประหว่างวันได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยเพิ่มเป็นพวงกุญแจที่สามารถห้อยกับตัวครีมกันแดดขึ้นมาได้ พอทำไปทำมาเฮ้ยคนชอบ ก็เลยทำต่อเนื่องมาเป็นแบบตัวลายพวงกุญแจเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยแตกเป็นพวกลายจิวเวลรี่เพิ่มขึ้นมาด้วย
อืม อืมเพราะว่าจริงๆอ่ะแต่ก่อนเอ็มเป็นคนชอบดำน้ำแล้วเขาก็จะมีแบบกฎแบบว่า ครีมกันแดดตัวนี้ห้ามลงทะเลมันจะทำร้ายปะการังเราก็แบบเอ้ามันก็กันแดดทั่วไปสุดท้ายมันก็จะแยกออกมาซึ่งคุณพินก็ไปมองเห็นตรงนั้นขึ้นมาอีกก็ถือว่าจะหลักแหลมนะคะตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็เริ่มมาทำไปเป็นพวงกุญแจขึ้นมาก็เป็นตัวนี้นี่เธอ นี่ น่ารักมากอันนี้คือทำมาจากขยะ
ใช่ขยะหมดเลยค่ะใช่ค่ะ
ทั้งนั้น ลองลองแกล้งๆได้ไหมคะว่ามาจากอะไรบ้างขยะที่ที่
ลองทายดูไหมคะว่าแต่ละสีเนี่ยค่ะมันมาจากฝาขวดน้ำอะไร
เมื่อกี้เพิ่งชมคุณคุณพินว่ารักแหลมกลายเป็นโง่แล้วพูดทีนี้ สีฟ้านี่นะคะ น่าจะมาจาก ถุงพลาสติก
ผิดค่ะ
<laughs> คุณพินค่อยไปผิดจากข้อสุดท้ายได้ไหมเธอ ฝามาจากอะไรคะนี้
ฝาเพอร่าค่ะ
อ๋อฝาเพลล่า
อันนี้เป็นฝาขวดน้ำทั้งหมดเลยค่ะ
สีฟ้านี่คือมาจากฝาคนนาทั้งหมด
ใช่ค่ะ
น้ำจงน้ำทิพย์อะไรทั้งหลายแหละ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเป็นน้ำทิพย์จะเป็นอันนี้ค่ะจะเป็นผสมสีเขียวเข้มแต่วันนี้จะเป็นน้ำเซเว่น
อ่า แล้วส้มเนี่ยเหรอคะส้ม
โออิชิค่ะ
ไม่ประเด็น <laughs> คนไปทะเลมึงเอาโออิชิไปทำไม เอาโออิชิเสร็จปุ๊บสีนี้เธอคอย
น้ำออร่าค่ะ
ว้าสีนี้สวยจังน้ำแร่ออร่าอ๋อออร่าสีประมาณนี้อันนี้
ให้ถ่ายค่ะ
สีม่วง โออิชิ
ถูกต้องค่ะ
น่าโออิชิโออิชิสีชมพู ที่มันเป็นไอ้นี่ข้างในแน่เลยอ่ะวุ้นๆอ่ะใช่ไหมคะอะไรนะ เพรุคุเหรอ
เป็นเทลริคุกับโออิชิค่ะ
อ๋อเพรุคุ อ๋อ อันนี้คือรวมแบรนด์เลยนะคะอันนี้คือรวมแบรนด์ในแบบในร้านสะดวกซื้อเลยอ๋ออันนี้ก็รวมขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ต่อไปที่น่าสนใจมันคือเซตนี้เลยเพราะว่ามีหลายสีมากทีเนี้ยจะแยกไม่ออกแล้วว่าอะไรเป็นอะไรทำยังไงให้มันแบบรู้สึกว่า ทำให้มันสวยแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆขยะน้อยคนถ้าเจอขยะแล้วจะคิดว่าจะแปลเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะคือเรา
แล้วไปเริ่มคิดยังไงคะคุณคุณพิน
เรามองว่าเราอยากใช้อะไรเราอยากให้คนรู้จักมันมากขึ้นเราก็เลยต้องทำให้มันเป็นอะไรที่เข้าถึงคนทั่วไปได้มากยิ่งขึ้นเงี้ยค่ะเราก็เลยไป
อืม
research ตลาดว่าเฮ้ยผู้หญิงเขาชอบอะไรผู้ชายเขาชอบอะไรมันต้องน่ารักประมาณไหนเราก็เลยแบบลองผิดลองถูกหลายๆแบบอะไรเงี้ยค่ะจนออกมาเป็นน้องเซตนี้ก็จะมีทั้งไอตัวอักษร
อืม
A ถึง Z รวมถึงก็จะเป็นพวกแบบตัวจี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นจี้แบบหัวใจ รูปดาวต่างๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ยังคงคอนเซปต์ทำมาจากตัวฝาขวดน้ำเหมือนเดิมแต่ก็จะมีเพิ่มอย่างพวกเนี้ยค่ะก็จะทำมาจากตัวกล่องอาหารด้วยเหมือนกัน
อืม อืมอันนี้มาจากกล่องอาหารด้วย
ใช่ค่ะที่เป็นกล่องอาหารใช้แล้วทิ้งค่ะ
เอาเป็นว่าเวลาเราใช้อ่ะ เราอาจจะมองว่าเป็นแค่พลาสติกใช่ป่ะแต่อันนี้มันเป็นพลาสติกที่มัน upcycling ขึ้นมาจากจากรีไซเคิลเลยนะเราใช้แบบแปรเปลี่ยนเลยแบบจากรีไซเคิลมาเป็น upcycling เลย มันก็ถือว่า ดูไม่ใช่พลาสติกที่มันจะต้องไปแบบติดคอเต่าตะภาพปลาโลมาปลาวงปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยมีชิ้นไหนบ้างที่รู้สึกว่ามันเป็นพิเศษเลยสำหรับการ upcycling ครั้งนี้
ก็จะเป็นชิ้นพวกนี้นั่นแหละค่ะที่มาจากพวกฝาเอ่อที่มาจากกล่องอาหารเพราะกล่องอาหารมันนำมาทำยากกว่า อย่างฝาขวดน้ำเนี่ยค่ะเราอาจจะเจอได้ทุกวันทุกคนอาจจะเก็บมาให้เราเพราะมันสะอาดมันคือน้ำเปล่าแต่ว่าพอมันเป็นกล่องอาหารที่มันใส่อาหารเนี่ยค่ะจะมีสักกี่คนที่เขาล้างแล้วก็นำมาบริจาคให้เรามันก็เลยมีความพิเศษและก็มีความหายากในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า อืม แล้วถ้าคุณพินมีสูตรรับบริจาคโดยตรงเลยเหรอคะ
ก็สามารถมาบริจาคที่เมอร์เวนคลับก็ได้ค่ะหรือว่าจะไปบริจาคตามห้างของกล่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางพิเชษพลาสติกทางโยโลทางปรุนสุขหรือว่าทั่วประเทศเนี่ยค่ะเขาก็จะมีจุดรับบริจาคพวกนี้อยู่เขาก็จะเป็นหนึ่งใน partner ของเราเนี่ยค่ะที่เราจะนำฝาขวดน้ำเนี่ยค่ะมาทำให้ทุกคนได้ใช้กันค่ะ
โหคือเข้าใจเรียนรู้และถ่องแท้จริงๆนะกับเรื่องแบบนี้เพราะว่าถ้าเราเจออะไรแบบนี้เราก็คงจะแบบ โยนทิ้งไปอ่ะโยนทิ้งไปอ่ะเอ็มอยากรู้ว่าอันนี้ถามแบบเผื่อมีเด็กๆน้องๆดูด้วยอย่างตัวเราเองที่ไม่ค่อยมีความรู้ด้วยอย่างเงี้ยพลาสติกหนึ่งชิ้นย่อยสลายได้ไหมคะ
ย่อยสลายได้แต่ใช้เวลานานมากๆเลยค่ะเอางี้ดีกว่าใช้คำว่าถ้าเอาของเราไปใช้เนี่ยค่ะใช้จนแบบจนตายก็คือแบบมันก็ยังอยู่สภาพเดิมเพราะว่าพลาสติกเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลานานมากๆกว่าที่มันจะย่อยสลายได้แต่ว่าเราเนี่ยใช้พลาสติกวันหนึ่งเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยกินน้ำหนึ่งแก้วซื้อน้ำหนึ่งขวดนะคะบางคนเนี่ยค่ะวันหนึ่งเรากินน้ำกันเจ็ดแก้วอาจจะถือว่าเป็นเจ็ดขวดก็ได้
อืม ค่ะอืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่เป็นแบบร้อยๆเป็นพันๆปีเลยค่ะ
อืมคือตอนนี้เราอะรู้และรู้จากปากเลยว่าขยะหนึ่งชิ้นเนี่ยกว่าจะย่อยสลายเนี่ยเป็นร้อยๆพันๆปีเลยให้คุณพินเนี่ยฝากถึงการ upcycling ขยะให้หน่อยค่ะ
ค่ะการ upcycling เนี่ยค่ะเราก็เริ่มได้ง่ายๆจากการที่หนึ่งคือการ reduce ก็คือการที่เราเนี่ยค่ะลดละเลิกการใช้ขยะมากยิ่งขึ้นจากการที่เราเนี่ยค่ะมีการซื้อขวดน้ำต่างๆเปลี่ยนมาใช้การกินน้ำกรองที่บ้านใช้แก้วใช้แล้วทิ้งหรือว่ามีการพกพวกขวดน้ำไปเองพกหลอดไปเองต่างๆค่ะรวมถึงถ้าเรามีขยะแล้วเราก็สามารถที่จะส่งตามศูนย์บริจาคได้โดยที่เราเนี่ยไม่เทรวมค่ะก็จะทำให้การรีไซเคิลเนี่ยค่ะง่ายยิ่งขึ้นรวมถึงจะสามารถที่จะนำมาประหยัดในส่วนของเรื่องของตัวคาร์บอนต่างๆได้มากยิ่งขึ้นค่ะถ้าเป็นในส่วนของพวกแกลลอนนมฝาขวดน้ำเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะส่งมาให้เราได้ไม่ว่าจะเป็นตัวฝาหรือว่าตัวแกลลอนเองทั้งหมดก็สามารถนำมาใช้ได้หมดเลยค่ะ
อืม อืม อืมจริงๆการรักโลกมันไม่ได้ยากเนอะพูดแบบมนุษย์ปุถุชนเลยแล้วกันมันอาจจะดูดัดจริตเนอะบางคนที่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยแบบทำไมจะต้องมาแยกอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดถึงระยะยาวอะเอาไม่ต้องไปคิดถึงลูกหลานก่อนนะเอาตัวเองก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยปัญหาพวกแบบ climate change อย่างเงี้ยทั้งต่างๆเลยอ่ะมันมันทำให้เราอะอยู่ยากแล้วยังไม่ต้องไปคิดถึงใครเลยเอาคิดถึงตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นอีสามหลุมอะรีไซเคิลขยะเปียกขยะแห้งหรืออะไรอะถ้าไม่คิดจะเอาไปบริจาคเอาตรงนั้นทำตรงนั้นให้ถูกก็พอเนาะเริ่มที่ตัวเองถุงผ้าเอ่ยกล่องพลาสติกเอ่ยใดๆอย่างเงี้ยเอ็มว่าไม่ใช่ห้ามใช้แต่เราเอามาใช้ซ้ำดีกว่าดีกว่าไปโยนทิ้งตามข้างทางแล้วเมื่อกี้ก็คือคุยกับผู้มีความรู้ไปแล้วต่อไปฉันจะเป็นคนทำเองบ้างล่ะเดี๋ยวเจอกันเลยจ้ะ มันน่ารักเนอะมันน่ารักจริงๆอ่ะมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นเอ่อขยะ โอ้อันนี้คือมาจากขยะหมดเลย
ใช่นี่มาจากรีไซเคิลหมดเลยค่ะ
ว้ายมึงกินกันเก่งนะนี่โยนทิ้งกันมั่วซั่วเลย no ม่วงได้นะจริงๆอ่ะไม่ นี่ไง
ข้อดีของการทำเวิร์กช็อปก็คือลูกค้าแต่ละคนทำออกมาก็จะไม่ซ้ำกันหมดเลย
อืมปึ้งนี่ปึ้งมังคีเอมน่ารักสีแม่งมันเป็นแบบ สีดีอ่ะ คือการที่เวลาเรานั่งทำอะไรแบบเนี้ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนใจเย็นเราจะดูเป็นคนดีขึ้นมาทันทีด้วย mood ร้านด้วยแบบ สีแบบ colorful คุณพินนั่งเฉยๆยังดูเป็นผู้ดีกว่ากูอีก กูเหมือนแรงงานอะตอนเนี้ย <laughs> ไปทางไหนต่อคะ
ลองใส่ตัวอักษรเลยก็ได้ค่ะ
ใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันห้อยมาอีกตัวนึงจริงๆอ่ะอันนี้มันอยู่กับเราได้นานเลยจนกว่าเราจะลายตุยเลยใช่ไหมคะ
เชือกอาจจะขาดก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้คนคนคนเริ่มสนใจงานนี้เยอะไหมคะคุณพิน
เยอะค่ะ
ใช่ไหมคะ
มันเป็นข้อดีที่เราพอเราทำเป็นเวิร์กช็อปปุ๊บคนมองว่าให้มันน่ารัก มันสามารถถ่ายรูปลง
อืม
ไอ จี ได้อย่างเงี้ยค่ะคนก็จะทยอยกันมาทำมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม แต่เอาจริงๆนะไม่มีใครดูรู้หรอกว่ามันคือวัสดุที่มาจากขยะของเราซึ่งอันเนี้ยมองอาจจะปกติแต่พอมองใกล้ๆอ่ะก็ยังดูไม่รู้นะเพราะมันคืออะไรว่ามันดูเป็นหินอ่อนดูมันเป็นแบบ เนี่ยสีส้มมาจากอะไรคะทุกคนเมนมาเราจะไม่บอกแล้ว
ตรงกลางก็สามารถใส่ลูกปัดตรงกลางได้ด้วยนะคะ
เหรอคะ อ๋อคุณพิน
ลองเลือกลูกปัดตรงกลางก็ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นช่วยใส่ให้
อ๋อ วายน่ารักมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นไหมคะคุณพิน
ตอนนี้ก็ทำเป็นพวกจิวเวลรี่เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็กำลังมาในส่วนของพวกเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังมองพวกแบบแฟชั่นบิกินี่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยบิกินี่ บิกินี่จะไปยังไงอะคะ
ก็จะเป็นผ้าที่ทำมาจากพวกฝาขวดน้ำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อยากจะทำเป็นพวกบิกินี่ charm ให้แบบสาวๆ
อืม
หรือว่าหนุ่มๆ ใส่แล้วแบบมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้เป็นขยะจากท้องทะเลเหมือนกันค่ะ
รออุดหนุนเลยนะคะรออุดหนุนเลยเดี๋ยวซื้อกันแน่ๆเลยนะคะอืม ได้ เธออันเนี้ยอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันที่ไหนก็มีเป้าการร้อยลูกปัดอะแต่อย่าลืมว่าลูกปัดที่นี่อะมันคือทำมาจากขยะมันเป็นการเสริมสร้างมูลค่าใช้คำว่าเสริมสร้างมูลค่าเลยนะกว่าเราจะเอาไปทิ้งอะเธอไอ้ขยะเหม็นๆเน่าๆที่เราโยนไปเหอะโยนไปตามเสาไฟฟ้าโยนไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่ามันกลายเป็นมูลค่าได้วันนี้ถ้าสมมติคุณพินไม่เปิดร้านแล้วอยู่ดีเขามาตั้งร้านเป็น เล็กๆเลยเฉยๆอะก็ทำให้เขามีรายได้ได้นะเราลองมาเปลี่ยนตรงนี้กันไหมเธออย่างน้อยอ่ะช่วยให้เรามีเงินหนึ่งสองคือช่วยให้ลดโลกร้อนด้วยเธอมันจะดีมากเลยนะถ้าแบบ เราเย็นตั้งแต่รุ่นเราแล้วอ่ะไม่ต้องรอให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราเย็นอ่ะมึงไม่ต้องคิดว่ามันจะเกิดมาหรอกเอาแค่เราก่อนตอนนี้กูว่าเนอะคุณพินเนาะเห็นไหมคุณพินเห็นด้วย แต่น่ารักมากๆเลย ใกล้แล้ว แต่ต่อไปโครงการก็จะเยอะขึ้นไหมคะเกี่ยวกับพวกขยะ
เยอะขึ้นค่ะ
มีแพลนจะทำอะไรไหมคะคุณพินตอนนี้
มีแผนก็จะทำเป็นศูนย์บริจาค เป็นโรงงานที่จะสามารถที่จะให้เด็กทุกคนเนี่ยค่ะสามารถเข้ามาทดลองทำกันได้
อ๋อ
จะได้เป็นแบบ hand in experience แล้วก็จะได้รู้เลยว่าเอ๊ะฝาขวดน้ำที่ฉันเก็บมาจากบ้านเนี่ยแปรรูปออกมาเป็นยังไงได้บ้างใช่ค่ะ
ทำอะไรได้บ้าง แปรรูปนานไหมคะกว่าจะได้เป็น
นานอยู่ค่ะ เพราะว่ากว่าเราที่จะรวบรวมขึ้นมาได้นะคะ อย่างพลาสติกตัวหนึ่งเราใช้ฝาขวดน้ำถึง หกถึงแปด ชิ้นขึ้นอยู่กับตัวค่ะ ก็คือพอ หกถึงแปด ฝาเนี่ยเราก็ต้องมีการทำความสะอาด มีการรวบรวม แล้วก็สีหลายๆสีนะคะจะค่อนข้างหายาก โดยเฉพาะจะเป็นสีม่วงแล้วก็สีชมพูค่ะ
หนึ่งอันเนี้ยหกถึงแปดขวด
ถึงแปดฝาค่ะ
ถึงแปดฝาเธอเอาแค่ถาดเนี้ย ที่ดูเนี่ยเราก็อยู่กับขยะกี่พันตันแล้วเนี่ยแค่ตรงนี้เนาะ อ่านี่ ไปไงต่อคะ
ปิดเลยนะคะ หรือว่าจะใส่ลูกปัดเพิ่มเติมไหมคะ หรือว่าตรงนี้จริงๆแนะนำให้ใส่ลูกปัดก็ได้ค่ะ มันจะได้ไม่แบบ
ว่าจะได้อ๋อได้ค่ะ
เออ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เธอน่ารักมากเลย นี่ มังคีเอมนะคะเธอวันนี้นะคะจะบอกว่าได้อะไรดีๆซึ่งไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ทำกับการรักโลกนี้วันนี้ต้องขอบคุณคุณพินมากๆเลยนะคะเมื่อกี้ถามว่าโครงการที่คุณทำเนี่ยชื่ออะไรทำมาเป็นปีเนี่ยไม่มีงั้นแสดงว่าสิ่งดีๆเริ่มต้นได้ที่ตัวเรานะคะอันนี้ไม่มีโครงการอะไรอยากจะทำก็ทำขึ้นมาใครอยากจะมาอุดหนุนคุณพินนะคะหรืออยากจะมาทดลองร้อยแบบเอ็มเนี่ยอยากมาช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกมาที่ร้านเมเลนแครฟได้เลยนะคะอยู่ตรงข้ามกับเมเจอร์รัชโยธินวันนี้ขอบคุณคุณพินมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมมึงมันง่ายมากๆเลยกับการที่เราจะเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ต้องเริ่มกับใครไม่ต้องมีเพื่อนไม่ต้องมีพวกเอาจากตัวเราก่อนแม่แล้วหนูจะไปเข้าโรงงานยังไงหนูเก็บขยะก่อนลูกนะเก็บขยะก่อนทิ้งให้เป็นที่ตรงไหนไม่มีขยะเอาใส่กระเป๋ากลับไปทิ้งบ้านก่อนมึงเริ่มได้แค่นี้รักโลกหนึ่งวินาทีแล้วนะคะวันนี้ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ